สวัสดีครับ แกะกล่องโอเดนย่านะครับ เป็นโอเดนย่าจริงๆแล้วเราไม่ต้องการขนมครับ ต้องการของแถมครับ อันนี้เป็นขนม แล้วก็จะมีซองการ์ดมา2ซองครับผม ซองเล็กก็จะเป็นการ์ดขนาดเล็ก การ์ดขนาดปกตินะครับ เรามาเปิดที่การ์ดใบเล็กก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นพลาสติกแข็งเลยนะ ซองนะครับ สีเงินเนี่ย ฉีกไม่ได้ ต้องใช้กรรไกร เวลาตัดระวังด้วยนะครับ ต้องไล่การ์ดให้ลงไปด้านล่างก่อนนะ เดี๋ยวตัดโดนการ์ด เดี๋ยวตัดโดนการ์ดนะครับ ได้มาแล้วชุนนะครับเนวราชุน แล้วก็ทีมงานบอลเซน มาดูที่ big card ครับผมอันนี้แกะฉีกหลังได้นะครับ เป็น big card นะครับ ในภาคของดราก้อนบอลนะครับ จะได้แค่ big card 2ใบนะ เซนเซย่าเนี่ยดีหน่อย ได้การ์ดใบเล็กมาด้วย2ใบนะครับ นอกจากขนมอะนะ นี่เซนเซย่าก็จะมีฟาบชิริวครับดราก้อนชิริว แล้วก็นี่ได้ใบ R มาครับ ใบ rare เลยนะ หมายเลข18ครับ เป็นโยกะไหมวีโก้จำชื่อไม่ได้โกเซน2ท่าน <laughs> ไอโอลอสหรือไอโอเลียนี่แหละนะครับไอโอเลีย แล้วก็ซากะนะครับ ถ้าจำชื่อไม่ผิด